The Moon Witchery สวัสดีนะคะ โอเค วันนี้นะคะ คลิป random ความรักนะคะ ของชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 จะเป็นไงบ้างเนาะ ก็เป็นคลิป random นะคะ เป็นคลิปโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า ความรักนะคะ เดือนสิงหาคมนี้นะคะ ของชาว ธาตุลมเนาะ มิถุนตุลกุมนะคะ นับแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมจะเป็นไงบ้างนะคะ อิมขอ 5 ใบให้กับความรักชาวธาตุลมค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้ Six of Cups ค่ะ The Sun ค่ะ อุ้ยติดมา The Chariot แล้วก็ Temperance นะคะ Knight of Pentacles ค่ะ ใต้สำรับเป็น The Tower นะคะ ดิมขอขยาย The Chariot หน่อย ขอขยาย The Chariot ให้กับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ค่ะ The Chariot คืออะไรคะ ขอหนึ่งใบ ถ้าอยากจะออกมาขนาดนี้ <laughs> 8ถ้วยนะคะ เดี๋ยวอิมขอหนึ่งใบให้กับ The Tower ค่ะ ให้กับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 The Tower คืออะไรคะ ขอหนึ่งใบ Three of Pentacles นะคะ อิมรู้สึกว่า เดือนนี้ชาวธาตุลมเนี่ยอาจจะนึกถึงความสัมพันธ์เก่าๆ ความรักเก่าๆนะคะ เพราะได้ไพ่ Six of Cups เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะจบกันไปแล้วก็ได้ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์เก่าที่คุณนึกถึง แต่ว่าคุณยังรู้สึกรักและนึกถึงอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ย เมื่อเวลาที่คุณอยู่คนเดียว หรือใช้เวลาอยู่กับตัวเอง คุณก็จะนึกถึงเขาอยู่เสมอ คนเก่าๆของคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะอายุแตกต่างกันก็ได้นะคะ หรือว่าโตมาด้วยกัน มีวัยเด็กด้วยกันก็ได้เหมือนกัน คุณนึกถึงเขาแล้วคุณก็มีความสุขอะนะ คุณแบบ เป็น The Sun อะเขาเป็น The Sun ของคุณ เวลาอยู่ด้วยกันมันคือ The Sun มันคือสิ่งที่ดีที่สุด มันเป็นแสงสว่างนำทางในชีวิตของคุณ เวลาคุณนึกถึงเขา มีเขาอยู่ในชีวิต ชีวิตคุณมันดีอะ คือคุณอยากไปหาเขามากเลยอะตอนนี้ The Chariot อะ อยากไปหาเขาแบบด่วนจีแบบ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนเดินออกกันไปแล้วเนาะ 8ถ้วยนะคะ The Chariot ขยายได้8ถ้วยนะคะ มันคือความสัมพันธ์ที่มันจบแล้วนะคะ เหมือนเดินออกจากกันไปแล้ว นี่ขอหนึ่งใบให้กับ Eight of Cups หน่อย Eight of Cups ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 Eight of Cups คืออะไรเนาะ The Fool นะคะ เดินออกจากกันไปแล้วต่างคนต่างไปมีอิสระของตัวเองนะคะ แต่คือเหมือนคุณก็อยาก กลับมา อยากได้ Temperance นะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles คืออยากกลับมาทำงานในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนึง อยากลุย แต่คือเหมือนแบบ มัน มันอยากเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นแต่เหมือนมันทำอะไรไม่ได้มันได้แต่แบบนิ่งๆ คือกอดเก็บความรู้สึกนี้ไว้กอดเก็บความมั่นคงนี้ไว้กอดเก็บทุกๆอย่างเอาไว้แต่คือยังอยากที่จะไปต่ออยากที่จะลุยแต่คือมัน เหมือนมันไปต่อไม่ได้อะค่ะเพราะมันได้พังได้จบไปแล้วคุณอยากคุยกับเขาเนาะ คุณอยากคุยอยากไปหาอยากหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกเขาว่ายังรู้สึกอะไรอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย คุณเขาน่าจะมีเสน่ห์แต่คุณมากๆเลยนะคะคนคนนี้เนาะ ดิมขอดูบทสรุปหน่อย บทสรุปความรักความสัมพันธ์ของ ชาวมิถุนนะคะธาตุลมเนาะมิถุนตุลกุมเนาะธาตุลมมิถุนตุลกุมประจำเดือนสิงหาคม 2567 นะคะดิมขอบทสรุป 5 ใบเนาะ Seven of Pentacles ค่ะ Two of Cups ค่ะ The Moon ค่ะ Ten of Cups ค่ะ Three of Cups ถ้วยเยอะมาก แล้วก็ Ten of Swords นะคะ บทสรุปเหรอ คุณคิดพิจารณาอยู่เนาะ คุณอยากไปหาเขาจริงๆนะเนี่ย ผมรู้สึกคุณอยากไปหยิบยื่นเหรียญอันนี้ให้กับเขาเหลือเกิน เหรียญที่เป็น Knight of Pentacles ตอนแรกเนี่ย เพราะว่าได้ไพ่ Seven of Pentacles ก็คือ นำเหรียญไปให้ จาก 6 กลายเป็น 7นะ เพราะว่าคุณรักเขา Two of Cups คุณอยากไปปลดปล่อยความรู้สึกที่คุณมีให้เขารับรู้ว่าคุณรักเขานะ คิดถึงเขานะ The Moon นะคะ คิดถึงนะ นึกถึง แล้วมันสับสน มันลังเล มันเหงา มันอ้างว้างอะ ไม่มีเขาอะ เขาเหมือนความอบอุ่นของคุณไปแล้วใช่ไหม เหมือนคนในครอบครัวไปแล้ว เป็น Ten of Cups นะคะ Three of Cups นะคะ คือ เนี่ยอยากกลับมากนะคะ 2 เหรียญก็มาเนาะ ได้ Ten of Cups อีกมันคือครอบครัว เหมือนครอบครัวไปแล้ว เหมือนความสุข ความอบอุ่น มีเขาแล้วแบบมันใจฟู มันดูแบบ อะไรๆก็ดีไปหมดอะไรอย่างเงี้ย ได้ Three of Cups อีกถึงแม้ว่าจะมีใครคนอื่นรอบตัวนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังเลือกคนคนนี้อยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยนะ อยากกลับมานะคะ พิมรู้สึกมองพลังงาน คือความรู้สึกมันเอ่อล้นมากนะคะ ชาวธาตุลมเนาะ คือเหมือนคุณอยากทำนู่นอยากทำนี่นึกถึงนั่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คุณก็เจ็บปวดอะ Ten of Swords นะ เนี่ย ใต้สำรับอะ มันเจ็บปวดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มากๆเลย แต่คุณไม่ take action อะไรนะ อิมไม่รู้สึกถึงความ take action ของคุณ คุณแค่รู้สึกแล้วเหมือนอยากที่จะทำ แต่ว่าคุณ ไม่ทำ อิมไม่รู้ว่าเพราะอะไร ขอไพ่แนะนำให้กับชาวธาตุลมหน่อยค่ะ มิถุนตุลกุมเนาะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 นะคะ ไพ่แนะนำหน่อย ถ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวธาตุลมเนาะ มิถุนตุลกุม ประจำเดือนสิงหาคม 2567 อิมขอ 3 ใบเนาะ เวนะคะ รอหน่อย รออะไรเอ่ย The situation will improve นะคะ เป้าหมายของคุณหรือสิ่งต้องการอ่ะ มันจะประสบความสำเร็จ มันจะหาทางออกเจอ มันจะเจอแสงสว่างนะคะ มันจะ ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณพร้อมนะคะ you ready คุณพร้อมแล้วหรือยัง นะคะไพ่ถามคุณ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ ว่าคุณจะเลือกทางไหน คือ อิ่มรู้สึกว่าคุณรออีกหน่อย เพื่อคิดและตัดสินใจทุกๆอย่าง มันจะคลี่คลายแล้วก็เป็นไปตามที่คุณต้องการ เมื่อไหร่ที่คุณพร้อม คุณก็เริ่มได้เลยในสิ่งที่คุณอยากจะทำ ทุกๆอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ถ้าคุณอยากจะไปง้อเขา อยากให้เขากลับมา คุณก็ทำ ถ้าคุณอยากจะปล่อยเขาไป คุณไม่อยากทำอะไร คุณก็ทำตามนั้น แล้วแต่คุณเลย ไพ่บอกนะคะ it's up to you นะคะ ขอ3ใบค่ะ ให้กับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 หน่อย ฮันนีมูนนะคะ wedding เรื่องการเงินนะคะ การพนัน การเงินอะไรก็ได้เนี่ย การเสพติดการเงินอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา เรื่องสุขภาพนะคะ ดูแลตัวเองนิดนึง แล้วก็ challenge นะคะ ก็คือเหมือน เป้าหมายสิ่งที่คุณต้องการจะทำอะไรอย่างเงี้ย มัน ถ้าคุณตั้งใจมันอาจจะประสบความสำเร็จเป็นไปตามตรงเป้าหมายที่คุณต้องการนะคะ แล้วคุณก็อาจจะได้ไปฮันนีมูนกับเขา อาจจะมี plan ได้ไปนัดเจอหรือว่าบินไปหาเขาเลยก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ข้อความนะคะ หรือความรู้สึกของเขาหรือของคุณนะคะ ที่มีต่อกันนะคะ เลือกที่มันมีความเป็นไปได้นะคะ เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาอะไรอย่างเงี้ย โอเค เอ็มขอให้กับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 5 ใบเนาะ ฉันกำลังปกป้องบางสิ่ง ฉันยังไม่มั่นคง ฉันหมกมุ่นกับความสำเร็จนะคะ แล้วก็ฉันรู้สึกไร้ค่า ฉันฝันถึงเธอบ่อยๆ แต่สำหรับเป็นฉันแค่ยังไม่พร้อมนะคะ ก็นั่นแหละ เพราะว่าไพ่นะคะ แนะนำถามว่า you ready คือในที่นี้ก็อาจจะถามด้วยหรือว่าเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมก็ได้ แต่ว่าอยู่รู้สึกว่า เขายังคุณยังไม่พร้อมอ่ะ นะ เพราะคุณอาจจะทำงานเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นคงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ชาว ธาตุลมมิถุนตุลกุมสัปเดือนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ